สวัสดีครับคุณลูกค้าครับวันนี้เรานำเสนอรถขุด Hitachi ZX สองร้อย ห้าG ครับ สภาพสวยมากครับ ชั่วโมงทำงาน เก้าพัน กว่าชั่วโมงครับ เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมโอนครับคุณลูกค้าครับ ระบบไฟฟ้าทำงานสมบูรณ์หมดทุกอย่างเลยครับ เก็บงานสีให้แล้วเรียบร้อย เครื่องดีปั๊มดีเอวแน่นครับช่วงล่างสวยครับโซ่สวย บูมอาร์มไม่มีรอยปะร้าวเดิมๆครับ สภาพดีครับ ราคาโคตรถูกนะครับ ราคาโคตรถูกเขาบอกเลยว่าคันนี้เราจัดราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนหกหมื่น บาท ขอย้ำ หนึ่งล้านสามแสนหกหมื่น บาท เอกสารเล่มทะเบียนครับเครื่องดีครับปั๊มดีครับ ช่วงล่างเต็มครับโซ่สวยๆใช้กันยาวๆเลยครับผมรับรองได้ไปไม่ผิดหวังครับ ZX สองร้อย ห้าG ครับ สนใจดูรถได้ที่จังหวัดปทุมธานีครับ หนึ่งล้านสามแสนหกหมื่น บาทเท่านั้นครับคุณลูกค้าด่วนๆมีคันเดียวเท่านั้นครับลูกค้าครับอย่ารอช้าครับหมดแล้วหมดเลยไม่มีอีกแล้วครับ สนใจครับติดต่อได้ ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง ห้า สอง แปด เจ็ด เก้า สาม ครับย้ำ ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง ห้า สอง แปด เจ็ด เก้า สาม ครับผม